golike ไปที่ชอบ
ครับวันนี้ผมอยู่ที่ วาย อาร์ เอ นะครับแล้วก็ด้านหลังของเราครับตอนนี้คือเจ้า Yamaha MT ศูนย์ เก้า นะครับซึ่ง เปลี่ยนแปลงระบบการเข้าเกียร์นั่นก็คือตัว Y A M T นะครับซึ่งย่อมาจาก Yamaha Automated Manual Transmission นะครับก็คือ เข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับโดยหลักๆแล้วคันนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ automatic ซึ่งสามารถมีเข้าโหมด เอ็ม ที ได้โหมด เอ ที ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆก่อนว่าเป็นยังไงครับก่อนที่เราจะลงไปขับขี่กันที่สนาม วาย อาร์ เอ แห่งนี้ครับ นี่ครับอันนี้คือหน้าตาทั้งหมดนะครับของเจ้า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะครับซึ่งเป็นตัวเกียร์ Y A M T นะครับ Yamaha Automate นะครับ Manual Transmission นะครับซึ่งหลักๆหน้าตาโดยรวมเนี่ยจะเหมือนกับตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ตัวเกียร์ธรรมดานะครับแต่ไฮไลท์ของเขานะครับจะอยู่ที่ทางประกับทางด้านซ้ายนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวพวก นี่เกียร์ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นเกียร์ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของตัวไฟนี่คือระบบเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับบวก ลบ ต้องใช้ความคุ้นชินนิดนึงนะครับไม่มีมือกำคลัตช์แล้วนะครับที่อย่างที่เห็นเลยแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ตัวขึ้นง่ายเลยอันนี้เป็นตัวเกียร์ automatic นะครับซึ่งมีตัว เอ็ม ที ที่เป็นเกียร์ manual มาเผื่อด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ยังเป็นตัวเครื่องยนต์ ซี พี ทรี อยู่นะครับคือเป็นสามสูบแรงบิดจัดจ้านมากนะครับนี่คือ เห็นตัวสูบมัน ทุกอย่างยังจะละม้ายคล้ายเหมือนตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ปกตินะครับซึ่งจะมี สีสัน ด้วยกันหลากหลายสีนะครับสวยสุดน่าจะเป็นสีเขียวนี่แหละครับโอ้โหนี่ขนาดจับยางยังหนืดๆเลยนะครับนี่ไฟไฟท้ายนะครับก็หลักๆจะเป็นโหมดตรงนี้โหมดอยู่ตรงนี้นะครับมีเกียร์ส่งสตาร์ทแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัว เอ ที เอ็ม ที ตรงนี้นะครับจะมีเขียนอยู่ว่าตัว เอ ที เอ็ม ที นะครับแล้วก็ประกับทางด้านนี้นะครับมีบวกลบตรงนี้นะครับการใช้งานฟังก์ชันอะไรต่างๆจะเหมือนตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เหมือนเดิมนะครับเพียงว่าหน้าจอเนี่ยเราเปิดให้ดูไม่ได้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าหลักๆก็คือเหมือนตัวเกียร์ ตัวเกียร์ธรรมดาเลยนะครับหน้าจงหน้าจอคล้ายๆกันนะมีฟังก์ชันในส่วนของตัวกลับทางด้านขวาขึ้นมาแล้วก็ทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายเนี่ยมันอาจจะดูแล้วแบบเหมือนจะเป็นคลอนๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็น เอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวนี้เวลาตอนเข้า ต้องทำความคุ้นชินนิดนึงครับมันอาจจะยังไม่ได้ มุมต้องหามุมจับอย่างดีบวกลบตรงนี้นะครับตัวเขาจะขยโยกได้นิดหน่อย ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะคือโดยรวมทั้งหมดนะครับของเจ้า Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า Y A M T นะครับเป็นรถที่ขี่สนุกสนานมากนะครับสำหรับตัว เอ่อ Y A M T คันนี้นะครับนี่เลยสวยๆเลย นะครับ นี่ให้ดูกันจะชัดอีกทีหนึ่งนี่ บวกลบเกียร์บวกลบไม่มี ตัวเข้าเกียร์แล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนาม วาย อาร์ เอ นะครับ หรือว่า Yamaha Riding Academy นะครับ ตรงบางนานะครับ วันนี้ เห็นป้ายนี้ครับ เขตสนามฝึกหัดขับรถจริงๆไม่หัดขับรถ วันนี้เราจะมาทดสอบในส่วนของเจ้าตัว Yamaha MT ศูนย์ เก้า นะครับ ซึ่งเป็นตัว ตอนนี้เป็นตัวเกียร์ automatic ด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งเกียร์ manual เกียร์ automatic นะครับ ในคันเดียวกันเลยนะครับ เครื่องแรงอยู่แล้วนะครับทำให้ตัวนี้มันขับ smooth มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ขี่แล้วจะเป็นยังไงบ้างครับนี่ครับ อันนี้รอบแรกนะครับ ก็จะให้ขี่เป็นในส่วนของตัว เอ็ม ที นะครับ ก็คือในส่วนของตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่ประกับทางด้านซ้ายนะครับ นี่ก็จะขี่วนรอบนอกครับ อันนี้เน้น ลองขับขี่ด้วยความเร็วนะครับ จะเป็นตัวเกียร์ เอ็ม ที นะครับ รอบๆเลยจะเป็นเกียร์ เอ็ม ที ทั้งหมดเลยนี่แบบนี้ นะครับ ส่วนอีกหนึ่งรอบจะเป็นรอบข้างในเนี่ย อันนี้จะขี่เป็นตัว automatic แล้วนะครับ คือสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ ทั้งเกียร์ หนึ่งสองสามสี่นะครับ เกียร์ Meditation คือทุกอย่างฟังก์ชันนะครับ จะเหมือนกับของตัว เอ็ม ที ตัวเกียร์ธรรมดานะครับ แต่เพิ่มเติมในส่วนของตัวการเข้าเกียร์ที่เป็นตัว automatic เข้ามานะครับ ทำให้ขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะไม่มีเกียร์ให้แล้วนะครับ ไม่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 มีเกียร์ ไม่มีตัวกำคลัตช์นะครับ แล้วก็ตัวเข้าเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะจะไม่มีแล้วจะเปลี่ยนมาเข้าเกียร์ที่ตัวประกับทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่งจะทำให้ ความเร็วเนี่ยต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ เปลี่ยนเลยทำให้เปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับแบบนี้ทำให้ขี่มากทำให้ขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็ตัวโหมดนะครับปรับเป็น
ครับ
เอ ที เอ็ม ที อยู่นี่ เริ่มเริ่มแรกก็คือ ตรงนี้เนาะ
อือฮึ
อันนี้โหมดมันมันโหมด custom ถ้าเป็น เอ็ม ที นะครับ
อืม
แต่อันนี้ปิด แล้วก็
ตอนนี้มันจะคาอยู่ที่เกียร์หนึ่ง
ใช่ครับ เนี่ยมันจะมีโหมดโหมดตรงนี้ก็คือ
นะฮะ
เอ็ม ที กับเอ
อือ
ที เสร็จแล้วโหมดต่างๆ ก็จะปรับตรงนี้ ถ้าเป็น เอ ที จะมี D กับ D บวก
อ่าฮะ
นะครับนะแต่ถ้าเป็น เอ็ม ที มันจะมี Street
อืมอือ
Sport Custom Custom หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ Rain
ครับ
นะครับ แต่เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว เอ็ม ที ก่อนนะครับเป็นโหมด
อ่าฮะ
Street เพราะว่าถ้าขี่ครบอ่ะเดี๋ยวจะมีทางทีมอ่ะจะให้สวิตช์พอสวิตช์เข้าไปค่อยปรับเป็น เอ ที
อ๋อ
นี่ครับโจ๊กพออย่างนิ้วเราจะอยู่อย่างนี้ นิ้วโป้งจะอยู่อย่างนี้เนี่ยจะเริ่มถอยอ่าทีนี้ปรับได้สามารถปรับได้ตามที่เราเราถนัด
อ๋ออ่าอ่า เจียนถนัดถนัด
เนี่ยเนี่ยครับหนึ่งขึ้นใส่เกียร์หนึ่งก่อนสตาร์ทเครื่องใส่เกียร์หนึ่งก่อน มันถึงจะถึงจะถึงจะเข้าเหมือนรถยนต์เลยครับสตาร์ทเครื่อง อ่าเราใส่เกียร์ใส่อย่างนี้อันนี้จะเป็นนี่จะเป็น
อันนี้จะเป็น เอ็ม ที
นี่เป็น เอ็ม ที อ่าเราต้องใส่อย่างนี้ครับ
ตายลมเลย
มันก็จะเข้า คืนก่อน อันเนี้ยถ้าถ้ามันเป็นมันเป็นมันเป็นระบบตัด ถ้าเราบิดคันเร่งเกียร์จะไม่เข้า
อืม
เกียร์จะไม่เข้าครับ ตัดรอบไว้
อืม
ไปเร็วบิดคันเร่งกดเลยครับ มันจะต่อเนื่องเหมือนเหมือนเราใส่ quick shift ลองดูครับ แต่เราต้องมีรอบหน่อย มันถึงจะเข้าแบบเข้าแบบ smooth smooth
ลายนอกนะครับ ไปครับเชิญครับ
อ่านี่ครับรอบแรกเราก็ดูอาการกันก่อนว่าตัวรถเป็นยังไงเพราะว่าด้วยรู้อยู่แล้วครับว่า Yamaha MT ศูนย์เก้า เนี่ยสามสูบนี่บอกเลยครับแรงบิดมหาศาลนะครับเราต้องความความคุ้นชินก่อนนะครับโดยสามรอบแรกนะครับจะใช้เป็นตัว เอ็ม ที นะครับก็คือเป็นตัวเหมือนเกียร์ธรรมดานะครับเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์เนี่ยที่ตรงประกับแฮนด์ทางด้านซ้ายนะครับด้านกดทางด้านนิ้วชี้เนี่ยก็จะเป็นบวกนะครับกดทางด้านนิ้วโป้งลงไปเนี่ยจะเป็นลบนะครับก็ทำความคุ้นชินกับตัวรถก่อนนะครับก็จริงๆแล้วมันก็ละม้ายคล้ายกับตัว Quick Shifter ครับคือแทบไม่ต้องกำคลัตช์เลยนะครับงัดตึมตึมตึมเลยนะครับทำให้ตัวรอบของตัวรถเนี่ยไม่ตกนะครับการต่อเกียร์เนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นครับขี่แล้วมีความ สนุกมีความมันมากยิ่งขึ้นเลยไม่ต้องมาพะวงว่า กำคลัตช์ไม่กำคลัตช์หรืออะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวลองฟัง sound ฟังเสียงดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวรอบที่เป็นตัว เอ็ม ที นะครับ มาถึงรอบสุดท้ายนะของตัว ที่เป็นโหมด เอ็ม ที นะครับคือเข้าเกียร์เองบวกลบเองครับมาในส่วนของตัวไส้ในบ้างครับอันนี้เปลี่ยนเป็นตัว D นะครับซึ่งมีโหมดส่วนของตัว D plus แล้วก็ D ธรรมดานะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว automatic แล้วนะครับ คือเขาจะเปลี่ยนเกียร์เองนะครับกันรอบแรกๆเนี่ยเขายังไม่คุ้นชินอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเกียร์เร็วกว่านะครับ ตัวที่เป็น เอ็ม ที นะครับ เขาจะสังเกตอาการที่เราขับด้วยว่าเราลากรอบไม่ลากรอบหรืออะไรยังไงครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เราขี่เนี่ยเขาใช้เป็นโหมด rain นะครับ ซึ่งทำให้การเปลี่ยนเกียร์อย่างเงี้ยมันเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้บางทีการเปลี่ยนเกียร์ในรอบที่ยังไม่ถึงรอบความเร็วของเขาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเกียร์ให้เราลงมาเกียร์ต่ำนะครับ อย่างเงี้ยรอบหนึ่งรอบสนามเนี่ยเราวิ่งอยู่ประมาณสองเกียร์นะครับบางที ช่วงเวลาตอนเข้าโค้งที่แบบโค้งแคบๆอย่างโค้งข้างหน้าเนี่ยครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ เราคิดว่าเขายังไม่จะเปลี่ยนเกียร์ตัวเราตอนเราเข้าเขาจะเปลี่ยนเกียร์กึกตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเสียอาการนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรมีความเร็วสักนิดนึงนะครับส่วนของการ เปลี่ยนเกียร์ในโค้งอ่ะเขาจะเปลี่ยนเกียร์ให้เราค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตที่มีการเปลี่ยนเกียร์ช้าลงนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟัง sound ฟังเสียงดูครับกับช่วงที่เป็นในส่วนของตัวเกียร์ automatic แล้วนะครับว่าเป็นยังไง ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการ ทดสอบขับขี่นะครับสักเล็กน้อยครับ กับ Yamaha MT ศูนย์ เก้า Y-AMT นะครับ ซึ่งเป็น big bike คันแรกของทาง Yamaha ครับที่ใส่เกียร์ตัวนี้เข้ามาให้นะครับ ก็ก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวด้านหลังคลิปนี้ก็มาฟังกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ
ตัวมากนะฮะก็คือตัวฟีเจอร์ที่ carry มาจาก เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ แปดร้อย แปดร้อยแปดสิบเก้า ซีซี นะครับ ซี พี ทรี นะฮะตัว ไอ เอ็ม ยู ก็ยังมีอยู่นะในตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ Spin Force Wheel นะครับ เรื่องของเฟรมที่เป็น Die Cast นะครับ ส่วนที่เป็นฟังก์ชันที่เป็นสีฟ้านะฮะสีฟ้านี้ก็คือฟังก์ชันที่เป็น ฟีเจอร์เดียวกับตัว Standard เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะฮะ ส่วนตัวที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นเอาฟังก์ชันนี้มาจากตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี ก็คือตัวนี้เราจะได้เป็นระบบ keyless นะฮะ เป็น Smart Key นะครับ ไม่ต้องมีกุญแจนะครับผม ส่วนฟังก์ชันที่เพิ่มมาสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะก็คือระบบ Y-AMT ที่เป็นสีเขียวนะฮะ ก็คือรถมันสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์เองได้ หรือคุณสามารถ custom ในการเปลี่ยนเกียร์ของคุณเองได้โดยใช้ปลายนิ้วนะ ไม่ต้อง operate โดยการใช้เท้านะฮะ แน่นอนว่ามันจะต้องมีการออกแบบคันเกียร์ใหม่เป็น operate ด้วยมือครับ อยู่ในประกับแฮนด์ด้านซ้ายนะฮะ คุณใช้เพียงนิ้วโป้งและก็นิ้วชี้ในการ operate เท่านั้นเอง เบาๆมันก็เปลี่ยนให้นะฮะ ส่วนระบบการ preset ค่าช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ วาย อาร์ ซี นะครับยังสามารถปรับตั้งได้เหมือนตัว standard นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Sport Speed Rain แล้วก็เลือก Custom ได้สองโหมดเหมือนเดิมนะฮะ แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณเลือกที่เป็นโหมด auto มันก็จะมีโหมดให้คุณเล่นประมาณสองโหมดนะฮะ ก็คือ D กับ D บวกนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะทำไมต้องมี เอ เอ็ม ที ลงอยู่ในรุ่นนี้นะครับ หลักๆ อยากให้ผู้ขี่มีความสนุกสนานมากขึ้นนะ กับการใช้รถที่เป็นรถสปอร์ต naked นะฮะ โดยที่คุณเปลี่ยนเกียร์โดยการใช้นิ้วสัมผัส custom เกียร์เองได้นะฮะ คุณโฟกัสเฉพาะเบรกกับคันเร่งครับผม แล้วก็ทิศทางที่คุณจะไปนะฮะ แล้วก็เรื่องของการตอบสนอง ใช้ นิ้ว control เหมือนกับการเปลี่ยนเกียร์เหมือน shifter แต่ว่าการตอบสนองจะเร็วมากไม่มีการหน่วงนะฮะ ก็คือกดมันจะตื้อตื้อทันทีเลยฮะ คือเมื่อคุณกดเมื่อไหร่ก็คือ เกียร์คุณจะสามารถเปลี่ยนและต่อเกียร์ได้อย่าง smooth นะฮะ comfort อาจจะสบายนะ สบายถึงขนาดว่าคุณขับขี่ไปคุณสามารถดูวิวทิวทัศน์ไปได้เลย ไม่ต้องมาโฟกัสว่าเกียร์อยู่ไหนคลัตช์อยู่ไหนนะฮะ แล้วก็สุดท้าย confidence ก็คือ ไม่ว่าจะเป็น มือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโปร ก็สามารถใช้รถ operate รถคันนี้ได้อย่างง่ายดายนะฮะ แล้วก็สุดท้ายคุณจะโฟกัสเฉพาะ traffic หรือว่าการจราจรนะฮะที่คุณจะไปคุณไม่ต้องมาโฟกัสว่ารถคุณจะต้อง operate อะไรนะ นี่คือความ หลักๆที่ เอ เอ็ม ที ถูกบรรจุในรถรุ่นนี้ก็อยากให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสถึงอารมณ์สามอย่างนี้ฮะสนุกเน้นสนุกฮะสบายแล้วก็รู้สึกมั่นใจในการใช้รถคันนี้นะฮะ ทีนี้เมื่อคุณจะใช้ auto กับ manual คุณจะทำยังไงฮะ คุณสามารถเลือกใช้ auto หรือว่า manual เพียงแค่ปลายนิ้วนะฮะ มันจะอยู่ที่ประกับแฮนด์ด้านขวานะฮะ คุณสามารถเลือกโหมดว่าจะคุณจะขับขี่เป็น auto หรือ manual ในในกรอบสีแดงด้านบนนะฮะ รูปด้านซ้ายนะฮะ คุณแค่กดกดอีกทีขึ้น manual กดอีกทีขึ้น auto นะฮะ เมื่อคุณกด auto นะฮะ มันจะมีโหมดให้คุณเลือกใช้อยู่สองโหมดก็คือ D กับ D บวกนะฮะ auto D กับ D บวกนะครับ เมื่อคุณปิดกุญแจแล้วเปิดขึ้นมาอีกที ตัวโหมดมันจะขึ้นโหมดสุดท้ายที่คุณเลือกนะ คุณใช้ D บวกไว้สุดท้ายคุณปิดกุญแจ คุณเปิดขึ้นมาอีกที อ่า ตัว D บวกก็จะขึ้นมานะฮะ แต่ว่าคุณสามารถเลือกได้ที่ปุ่มกรอบสีแดงด้านด้านล่างนะว่าคุณจะเลือกเป็น D D บวกหรือ D นะฮะ ส่วนเมื่อใดที่คุณเลือกเป็น manual นะฮะ มันก็จะสามารถ preset ค่า setting เหมือนกับตัว standard เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Sport Street Rain หรือว่า Custom ที่คุณ preset ไว้นะฮะดึงขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อใดที่คุณขี่ auto แต่ว่าคุณรู้สึกเหวอคุณไปถึงโค้งแล้วคุณเร็วเกินไป คุณอยากจะใช้ engine brake คุณสามารถกดสวิตช์สวิตช์เปลี่ยนเกียร์นะครับ คันเกียร์ให้มันสามารถ downshift ได้นะฮะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในโหมด auto ก็ตามนะฮะ และขณะเดียวกันคุณอยู่ในโหมด manual แต่คุณขี่ได้ low speed มากๆ รถมันจะคำนวณความฉลาดของมันคือ ถ้ากำลังเครื่องยนต์ไม่พอมันจะ down เกียร์ให้คุณเองนะฮะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในโหมด manual แต่มันก็จะ auto เป็นบางครั้งนะ มันจะมีการประมวลผลร่วมกับความเร็วของรถนะฮะ ส่วนคันเกียร์นะครับจะอยู่ที่ประกับแฮนด์ใต้ประกับแฮนด์นะฮะ ด้านด้านซ้ายนะฮะ operate ด้วยนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้อย่างที่ผมบอก ตัวนิ้วชี้จะ operate shift up นะฮะ ส่วนนิ้วโป้งจะ operate shift down นะฮะ จะใช้ก็ต่อเมื่อคุณเลือกเป็นโหมด manual นะฮะ หรือเมื่อคุณขี่ auto แล้วไม่มั่นใจว่าคุณเข้าไปในโค้ง หรือว่าคุณต้องการที่จะเลือกดึง engine brake ขึ้นมาใช้คุณสามารถ down เกียร์ได้ หรือว่า up เกียร์ได้นะฮะ จะอยู่ที่เนี่ยฮะตามรูปนิ้วโป้งก็คือ down นะครับ shift down นิ้วชี้ก็คือ shift up นะฮะ ใช้ง่ายนะฮะไม่ต้องกดแรงนะครับกดเบาๆมันก็ไปแล้วฮะแล้วก็โหมดนะฮะโหมดการขับขี่นะครับ rider aid ต่างๆยังอยู่ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็น power คุณสามารถเลือกได้หนึ่งถึงสี่นะฮะตัว traction control นะช่วยในการสตาร์ทเข้าโค้งออกโค้งนะฮะตัว เอส ซี เอส นะฮะออกโค้งไม่ให้ล้อสไลด์นะครับ Lead Control Quick Shift บี ซี แล้วก็ บี เอส อาร์ นะครับ ส่วนตัว อี ดี เอ็ม จะอยู่ในตัว เอส พี นะฮะ บี เอส อาร์ วันนี้ วันนี้มีฝนตกเล็กน้อยนะฮะอาจจะ บี เอส อาร์ อาจจะช่วยได้นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะฮะถ้าอยากจะรู้ว่าปรับตั้งยังไงนะฮะเมื่อคุณเลือกโหมด manual นะฮะคุณสามารถที่จะเลือก Preset Sport Street Rain ขึ้นมาใช้นะ แล้วคุณสามารถ custom ได้สองสล็อตเหมือนเดิมของตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอ เอ็ม ที แต่เมื่อใดที่คุณเลือกเป็น Auto Mode นะฮะ มันจะสามารถเลือกได้สองโหมดก็คือ D กับ D บวกนะฮะพูดง่ายๆก็คือ D บวกเนี่ยก็คือจะมีความตอบสนองของคันเร่ง ไวกว่า D นะฮะก็คือจะสปอร์ตมากขึ้นนะฮะส่วน D ก็จะดู safety มากขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะฮะเพื่อที่จะให้พวกพี่ๆได้ไปสังเกตแล้วก็ทดลองขับขี่กันนะครับผมยังไม่ลองลงลึกมากแต่ถ้าพี่ๆนะครับไปลองแล้วมีความสงสัยมีข้อมูลส่วนไหนสามารถเข้ามาถามผมได้เลยนะฮะแต่เบื้องต้นอยากจะให้ข้อมูลประมาณนี้ก่อนแล้วเราไปวางแผนในการทดสอบขับขี่นะครับซึ่งอาจารย์เป็ดจะรออยู่ด้านนอกนะฮะการขับขี่วันนี้จะให้พวกพี่ๆได้สัมผัสถึงความง่ายความสบายของโหมดออโต้ก็จะมีขอดที่ มีความซับซ้อนของเส้นทางนะฮะว่ามันเปลี่ยนเกียร์เองยังไงนะก็ เราก็จะมีโหมดที่เส้นทางที่จะ บอกถึงว่าคุณสามารถเลือกใช้ custom shifting ของคุณพี่นั่นเองนะว่าจะลากรอบหรือว่าเปลี่ยนเกียร์เองในโหมด manual นะก็จะมีอยู่สอง route ด้วยกันนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะอาจารย์เป็ดวรุณพุทโธจะให้ข้อมูลอีกทีนึงนะ
โกไลค์ไปที่ชอบ